จะแข่งจริงเหรอ
ใคร
เฮ้ย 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 สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่อง PK Channel นะคะ เจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ที่มาแอบข้างหลังตอนนี้ก็จะบอกว่าเลียวมาก หน้ากูเนี่ยเลียวมาก
หน้าสดมาก
อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะ
ปากเหม็นด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้เราจะมา review scooter ไฟฟ้า EP ที่ 2
แต่ไม่ใช่ scooter แบบเดิม อันนี้จะเป็นสกู๊ดเตอร์ยืน
ใช่แต่ ว่าเราจะเอาแบบเก่ากับแบบยืนมาแข่งกัน ดูสิใครจะไวกว่ากัน แล้ววันนี้นะคะเราจะมาแข่งกัน แล้วก็เป็นสกูตเตอร์สองอัน มีแบบขับ
สองอย่างมีแบบยืนกับแบบนั่ง
ใช่มีแบบยืนกับแบบนั่ง เดี๋ยวพอจะอาสาแบบนั่งเอง
แล้วเราไปดูก่อนว่าแบบยืนเป็นแบบไหน
ไปดูก่อน
แล้วเราจะ review แบบยืนก่อน
เค้ก
เพราะว่าแบบยืนเรายังไม่ได้ review เลย
ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยค่ะ
ไป
นี่นะคะ มันก็จะมีล้อสองอันนะ แล้วก็มีหู หิ้ว แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเปิด อีกฝั่งหนึ่งแป๊บหนึ่ง ด้านนี้ จะเป็นปุ่มเปิดกับที่ชาร์จแบต เห็นไหม พอเรากดแล้วหนึ่งที แบตเตอรี่จะขึ้น แต่ถ้าเกิดเรากดอีกทีหนึ่ง ก็คือปิดแล้วนะ
มันจะปรับสมดุลให้เท่ากันถ้าเปิด
ใช่ แล้วก็วิธีการเล่นก็ง่ายๆเลย แบบนี้เลย แต่เดี๋ยวเราจะสาธิตแบบ นั่งนะ เฮียเฮียเฮีย
แรกๆหัวอาจจะทิ่มได้นะครับ
ถ้าไปข้างหน้าเราก็จะต้อง เดินไปข้างหน้า ถ้าไปข้างหลังเราก็ต้องกดไปข้างหลังนะคะ เฮ้ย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  ไม่เอา ไม่เอาแล้ว นี่นะคะ เราจะมา review scooter ตัวนี้นะคะ เป็นแบบยืนนะ ความเร็วนะคะ วิ่งได้เร็วสุด 15 กิโลเมตร ชาร์จไฟรวดเร็ว 2-3 ชั่วโมง วิ่งได้ 15-20 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับน้ำหนักแล้วก็สรีระของผู้เล่นนะคะ วัสดุนะที่สร้างนะคะคือ PVC แล้วก็ตัวนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ 120 กิโลกรัม ไม่เกินนะ ขนาดเล็กนะคะ ไม่เทอะทะ เบาเพียง 10 กิโล แบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ 36 แล้วก็ล้อมีไฟสวยงามนะ เวลาวิ่งนะคะ แล้วก็วิ่งบนทางลาดชันได้ถึง 15-40 องศา แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กันละอองน้ำ IPX4 ด้วย นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวก็แต่จะบอกก่อนนะว่าการเล่นนะ ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะต้องฝึกฝนก่อนนะ เพราะว่าเล่นแรกๆอะหัวทิ่มแน่นอน ต้องเขาเรียกอะไรมีระบบ safety ด้วย เพราะว่าการขึ้นเนี่ยมันต้องขึ้นด้วยสองขา ขึ้นทีละขา แต่ว่าสมดุลมันจะต้องเท่ากัน อย่างอันเนี้ย มันเล่นนานแล้ว
กว่าจะขึ้นได้กว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ใช้เวลาอยู่หัวทิ่มอยู่หลายรอบเหมือนกัน
ใช่ ใช่ เพราะว่ามันต้องใช้เขาเรียกอะไรอะความสมดุลของขาทั้งสองข้าง ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงอะ
ใช่แล้วขึ้นทีละขานะ
ขึ้นทีละขา แล้วถ้าเกิดเอ็นเนี่ย
ดันไปกดไปข้างหน้า
เอ็น ขา เอ็นเท้ามาข้างหน้าอย่างเงี้ย ดูมือนะ เอ็นขาไปข้างหน้าอย่างเงี้ย ก็คือมันจะไถไปด้านหน้า แต่ถ้าเกิดจะถอยหลังก็คือแค่กดส้นเท้าลง มันก็จะถอยหลัง ถ้าจะเลี้ยวขวาก็บิดเท้าขวา นี่อย่างเดินหน้าก็บิดเท้าหน้า เดินหน้า
แบตหมดไอ้สัส
ถอยหลัง แบตหมด ถอยหลัง ถอยหลัง นี่ โอเค
แล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง scooter อันนี้กับของพลอย
จะแข่งจริงเหรอ
ใคร
มันแรงนะเว้ย
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
โอ้ โห นี่ เดี๋ยวเราจะต่อให้นะคะ โดยการที่เอาหมาตัวนี้นะคะ ปอมปอมเห็นปะนี่ขึ้นมาแล้ว ลูกขึ้นมาแล้ว เอาลูกนะคะ ขึ้นมาด้วย หนัก8โลนะตัวนี้ ต่อให้ เปิดตัวบ้านเลยพร้อมนะ โอ้เงินใจเย็นดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหเครื่องมันแรงอะค่ะ เครื่องมันแรงอะครับ
ติดตรงนี้ก่อนใช่ป่ะ
อ่ะ นี
เดี๋ยว่เราจะแข่งกันไปตรงสุดปากซอยแค่ตรงนี้นะ ประมาณ 200 เมตร
โหแข่ง200 เมตรเองเหรอ
โอ้
กระจอก
เดี๋ยวก็รู้
พร้อมยังฮะ เดี๋ยวสิถามว่าพร้อมหรือยัง
แรงอะครับ
3, 2, 1, go!
เห็นน่ะ <laughs> ไม่เอาแก
โอ้โห
โอ้โห
เห็นน่ะ
แล้วก็ได้ผู้ชนะแล้วนะฮะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
อะไรวะขออีกรอบได้ปะขออีกรอบได้ปะขออีกรอบได้ปะ
เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราจะต่อให้อีกโดยการให้มันออกไปก่อนเลย10 วิ
พร้อมยัง 1 2 3มันลง
<laughs> เฮ้ยช็อตนี้ได้ช็อตนี้ได้
เอามา เดี๋ยวนะ1 2 3อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ได้ผู้ชนะอีกแล้วก็ เบื่อ แพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร
เจ็บขาเลยอะครับ
ก็ชนะอีกแล้วนะคะนี่ขนาดมีตัวถ่วงนะ8 โลแล้วก็ สกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะตัวเดิมที่เราเคย review นะคะนี่เลย คือมันแรงแรงถึงแบบ
สงสารน้อง
เดี๋ยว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 โอ้โห
โอ้ ย โอ้ย เอา
ไม่ลงด้วยเอา
ก็มันแรงถึงขนาดนี้อะครับ จอด จอดเฉยๆก็ไม่สามารถหยุดได้
แสงกล้องแสงกล้อง
ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องของเราด้วยนะอันนี้แพ้ไปเลย
โอ้โห
แล้วก็อยาก
เราล้มหลายรอบมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะหา review แบบอะไรที่แบบมันอาจจะไม่ค่อยมีความรู้เยอะ <laughs> ไม่ค่อยมีสาระ
ไร้สาระ
แต่ก็คือแบบเขาเรียกอะไรดูคลายเครียดแต่บางคนอาจจะดูแล้วยิ่งเครียด แต่สำหรับเราก็คลายเครียดนะคะนี่เลยอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องของเราด้วยนะช่วงนี้จะเจอเราบ่อยนะเพราะว่าเราจะมาขยันลงคลิปแล้วนะคะตากล้องก็น่ะคลิปดอง ยังไม่ได้ตัดเต็มเลยนะคะนี่เราจะมาขยันลงแล้วนะอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย